เฮ้ยมึงคิดจะสู้กับกูเหรอนี่ท่าเหมียวกิ้งทับนี่กลุกกลุกกลุก
แปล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 พ่อรักลูกนะลูกนะ ครับพ่อ
แม่ก็รักลูกนะพ่อกับแม่รักผมได้ชุ่มฉ่ำมาก
โอ้ย ขี้ติดตูดขี้ติดตูด ขี้ติดตูด คัน
มันจะพาเราไปไหนนะเอ้ย
อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวแค่เท่านั้นเองอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
เอาละแรงลม3-2ปาดขวากระโดดเพื่อหวังผลเปลี่ยน เฮ้ยเอ้ยนั่นมันลูกบอลนี่หว่าชวึบเอามานี่เอามานี่ทำไมมันหยิบยากเหลือเกินเฮ้ยฟิตกล้ามไปหาน้องสีสวัสดข้างบ้านเฮ้ยฟิตฟิตน้องสีสวัสดสุดที่รักพี่เอาปลาทูมาฝากแล้วจ้ะโอ้โห ทำอะไร มึงทำอะไร โอ้โหหนู อ้าวหนูตายแล้ว เอ๊ะ ไอ้มาดิมึงมามึงมาโอ้ยขอโทษครับพี่ผมกลับกระบะซ้ายก็ได้ฉันลืมนะมาแก เจมากินปลาทูบนโต๊ะของฉันนะ
ขอโทษครับผมไปก็ได้
อะไรม้วนม้วน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บม้วนตามโอ้ยเฮ้ยมันย้ายที่ได้ไอ้เหี้ยนะกลัวสัตว์โอ้ย
โลกแบบดิจิตอล
โจ้กิ่งอ้อ
เฮ้ยอะไรขยับในผ้าห่ม กินตีนไอ้ทาส
เมื่อกี้ฉันเห็นแมวขยับได้อยู่ในนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมา อุ้ยของเล่นของโปรดอะไรวะโอ้โหใจเกือบวายเดี๋ยว กูไปเหยียบขี้มาใช่ไหมเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยมันเสียว เย็นเย็นเสียว
เดินไปเดินมาอะไรของมัน
ว่าไงเพื่อน สวัสดี
ดี
พอดีเห็นนายเราอยากรู้จักนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยทำอะไรกันนะ
อาชะวิ เปล่าครับผมไม่ได้กินไม่ได้ยุ่งไม่ได้แตะไม่ได้จับ
มาเร็วมูมิ ผมกำลังไปครับพ่อ
มาเร็วมูมิ
ผมกำลังไปพ่อผมว่าพ่อทำพื้นลื่นไปนะ
วันนี้เจ้าของเปิดกระจกเฮ้ยว่ามึงโดนมันไส้มานานแล้วแลบลิ้นแผลบๆเฮ้ยมึงเอาเหรอแยะฮะมึงเอาเหรอฮะฮะเอาไง
แบตหมดแล้วจะให้ไปไหนอีกก็แบตหมดแล้วเนี่ย ไม่ไป
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยมึงนิ่งๆดิเฮ้ยรำคาญแล้วนะอ่ะโอ้ยเจ็บโอ้ยหางตัวเองนี่หว่า <laughs> ลืมโยกโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอุ้ยโยกขาไงวะน่ะไอ้จุ๊บจุ๊บโยกไม่ขึ้นจุ๊บจุ๊บโอ้ยล้ม
เพื่ออะไร มึงทำทำไม
เห็นเจ้าของดูแลมึงดี ไหนชิมแม่งเลย เจ็บ
เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีหนูด้วยเฮ้ย ถ้ากูกระโดดไม่น่าจะขึ้นได้ตามสังขารกูแล้วลองปีนแล้วกันเอ้ยมา5 ปีที่แล้วยังปีนได้อยู่ปีนี้ก็ต้อง โอเคชีวิตเราก็ต้องปล่อยวางกันบ้าง อยากจะเดินไปตรงนั้นอยากจะเดินไปทัชที่นอนโอ้ยอยู่ทำปากก่อนโอ้ยมันจังหวะมาสะเทือนโอ้ยถึงงามดากแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยหยุดปิดก่อนมนุษย์
เสียงอะไรโอ้ โอ้ โอ้ มันฟรินเหมือนแรกคลอดโอ้ โห มันสะบเฮ้อบอกไม่ถูก โอ้ย มันหลับกันหมดเลยแล้วมีแต่หมาทั้งนั้นโอ้ยน่ากลัวโอ้ยทุบฝีก้าวน่ากลัวโอ้ย อย่าตื่นเลยนะลูกพี่กูเละเป็นขี้แน่นอน โอ้ยลูกพี่ ลมสัมผัสตัวอะไรเนี่ยโอ้ย นี่กำเนิดใหม่ Spider Cat นี่เป็นไงนี่ปีนโชว์ ทำได้เปล่าให้มนุษย์เห็น
ขึ้นไปทำอะไรนะลูก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกลมๆเฮ้ย
อาจารย์โอ้เดี๋ยว
อาจารย์โอ้ยชิบหายละชิบหายละ
อามไส้แล้วไงกู
ยังอีกมนุษย์ มนุษย์ มนุษย์ปล่อยกล้องก่อนมนุษย์ เจ้าของเรียก
นั่นก็เจ้าของกู
อะไรแวบๆวะ อะไรวะตอนเกิดมึงถูกจิ้งจกเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
อยู่สักที เฮ้ย ไอ้มนุษย์ ไอ้มนุษย์
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเฮ้ย มึงใครเนี่ยกูลูกมึงไงสัตว์อ้าวโอ้ตกใจอีกรอบโอ้พ่อขอโทษลูก
นี่แมวเป็นสัตว์ลืมลูกใช่ไหมวะเนี่ย
นายชื่ออะไรอ่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
นายล่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
แล้วนายอ่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
แล้วมึงอ่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบไว้เลยนะคืนนี้ถ้าเกิดเจ้าของมึงไม่อยู่แล้วก็มึงโดนกูแดกแน่ไอ้หนู <laughs> ชิม <laughs>
และนี่คือสัตว์โลกให้เสียงภาษาไทยโดยริวจินฮาเกตสตูดิโอขอบคุณที่รับชมครับรวบรวมคลิปจากทั่วทุกมุมโลกโดยเพสขนาดคนยังรักสัตว์แล้วเธอล่ะเมื่อไหร่จะรักเรา
โอ้ยบ้าบอบ้าบอ